คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ จาก เงียบไปหลายวันแล้ว ติดธุระไม่ได้มานะคะ ก็ นี่ก็กลับมานะคะ ก็ งวดที่แล้วก็ ไม่ได้มานะคะ แต่ก็ ในบ้านหลังน้อยเราก็ปังนะคะ ยังปังต่อเนื่องนะคะ งวดที่แล้วนะคะ บ้านหลังน้อยของเรานะคะ ให้อยู่ที่เอ่อ หกกับเจ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดให้หกกับเจ็ดวันที่สิบเก้า ให้อยู่ที่เอ่อ เก้ากับศูนย์นะคะ วันที่สิบหกวันที่สิบหกเอ่อ วันที่สิบหกแอดแอดลงให้อยู่ใช่ไหม จำไม่ได้เลยนะคะ ก็ไปดูหน้าช่องได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้สูตรรวมเลยนะคะ ไม่ได้คัดสูตรมาวัน หนึ่งหรือสองนะคะ สูตรเดียวจบเลย มาคือมาจะได้ไม่ต้อง รักพี่เสียดายน้อง รักน้องเสียดายพี่ สูตรเดียวจบมาคือมาไม่มาก็คือไม่มานะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ถ้า take care นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในการลงคลิปในวันต่อไปนะคะ ตีลังกาให้พร้อมเลยนะคะ มาคือมาไม่มาก็คือไม่มาเท่านั้นเองนะคะ เอ้าทำไมมัน เออซ้ำกัน อยากเฮงอยากปังก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ จะได้เฮงได้ปังได้มีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งแวะมาใหม่ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะแอดไม่ได้มาก็น่าจะไม่ได้มา สองวันจะไม่สองงวด ขนมไทย ตั้งแต่เออเริ่มลงมาให้ตั้งหลังแต่หลังจากปีใหม่มาของเดือนมกรานะคะ ขนมไทยวันที่สิบเจ็ด เด้งนะคะ ให้อยู่ที่เอ่อหกกับสองนะคะ วิ่งตัวเด่นหกกับสองก็เจาะให้อยู่นะคะ เจ็ดสองกับศูนย์สองหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้นะคะ ไปดูหน้าช่องได้นะคะ ก็สามารถกดติดตาม หรือไม่ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนเออถ้าชอบแล้วค่อยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดนะคะ มันจะได้แจ้งเตือน ใครที่กดไลค์กดคอมเมนต์ไว้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ เด้งๆเด้าๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ